โอ้ยมันเสก tentacle เฮนไตออกมาแต่ว่า นักดาบผมยังคงอยู่ยงคงกระพัน เจอที่หนึ่งในกรีนวูดเลยแล้วกันเอ้ยกรีนฮอนมันลืมหมดละ นักดาบเหมือนกันเหรอ เฮ้ยเจอนอตเหมือนกัน เฮ้ยมาเล่น comp เดียวกับผมเลยมาเล่นนักดาบกับนักเวทอ้า สู้ไม่ได้ บาโซบเอ้ย แม้แต่ที่สองก็ยังสู้ไม่ได้เหรอเนี่ยไอ้เหี้ย คุณได้อันดับสามในกรุ๊ปสิบของลีกกรีนฮอนไอชั้นสุดท้ายอ่ะผมรีบไปสู้กับบอสเกินไปไงมันยังมีห้องอื่นให้ผมไปเก็บเงินอีกจริงๆถ้าผมไปเก็บเงินห้องอื่นมาก่อนอ่ะผมก็มีเงินปั๊มคนได้เยอะกว่านี้ ถนนข้างหน้าแยกออกเป็นสองสายแล้วก็มีหินก้อนใหญ่วางอยู่หินก้อนนั้นเขียนว่าใครก็ตามที่เดินไปทางขวาจะสูญเสียดาบใครก็ตามที่เดินไปทางซ้ายจะสูญเสียหัวของเขาไปใครที่เดินตรงไปข้างหน้าจะพบกับ recursion recursion แปลว่าอะไรถ้าเดินไปทางขวาจะเสียดาบเหรอถ้าเดินไปทางซ้ายจะเสียหัวแปลว่าถ้าเดินไปทางขวาอาวุธจะหายไปหนึ่งอันกลายเป็นตัวเปล่าๆถ้าเดินไปทางซ้ายมันจะตายแต่เดินเดินไปตรงๆ recursion แปลว่าการเรียกตัวเองซ้ำๆเหรอ เดินไปข้างหน้าจะพบกับเอ้า ไม่ก็ผมกดอะไรอ่ะเดินไปข้างหน้าจะพบกับเดินไปข้างหน้าจะพบกับฮะ อ้าวแล้วได้เงินมาสิบบาท What the hell หมอจำเป็นไหมผมว่าหมอก็ไม่ได้ดีมากนะคือสุดท้ายแล้วอ่ะไม่ว่าจะเล่นสายไหนอ่ะคิดว่ามันขึ้นอยู่กับอัปเกรดที่เราได้ครับถ้าอัปเกรดมันดีมันก็โอเคถ้าอัปเกรดไม่ดีก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับหมอมันเหมือนจะดีนะช่วงแรกอ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมัน heal ได้น้อยครับพอไป late game ปุ๊บมัน heal ได้น้อยมากมันจะมีอยู่ skill หนึ่งอ่ะทุกครั้งที่คุณใช้ skill อ่ะศัตรูหนึ่งตัวจะโดน damage ห้าสิบ ห้าสิบหน่วยอันนั้นอ่ะดีมากสำหรับหมอเพราะว่าหมอมัน heal รัวๆแล้วมัน heal มันก็แบบทำ damage ใส่ศัตรูด้วยก็คือเหมือนแบบ heal ไปด้วยทำ damage ใส่ศัตรูไปด้วยแต่มันก็ไม่ได้ทำ damage แรงขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าถ้าแบบคุณสแปมหมออ่ะ มันก็โอเคอยู่ ฮิวเลือดตัวนี้ไปก่อน โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรที่เราต้องการ ไปสู้กับบอสได้ห้องนี้เคลียร์หมดละ ตัวนี้แม่งสายแท้ง แต่ว่าเราตีแรงไปอย่าดิครับน้องขอโทษทีนะครับ อาหารจะหมด เจอบอส เอามาฮิวสองตัวนี้ ซื้อคน สามคน โอเคเราเล่นจำนวนคนเยอะๆเลยในเมื่อเล่นไม่เก่งก็เน้นจำนวนไป แต่ว่า damage เอ โอ อี แม่งไม่ค่อยมีอ่ะ คือต่อให้ ตัวตีไกลเรามันจะยิงชิ่งแต่มันไม่ได้ damage แรงขนาดนั้นนะเนี่ย ตัวตีไกลยิงทะลุด้วย ยิงชิ่งด้วยยิงทะลุด้วยเอามาเพิ่ม damage เอ โอ อี เข้าไปอีก อันนี้มีอะไรให้ up อีก ต้อง up ไปได้ speed เจ็ดสิบบาท ไปสู้ เฮ้ยโหมันดีกว่าที่คิดนะเนี่ย ยิงทะลุด้วยยิงชิ่งด้วย ได้ชุบชีวิตมาสองอัน เอามา ตอนนี้ผมอยากได้อันนี้มากเลย สู้เสร็จได้เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แม่งแบบ ต้องการจัดจัด คือตอนนี้ damage เรามีพอแล้ว เราต้องรีบเก็บตังค์ up skill แล้ว นี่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  ได้แล้ว สู้เสร็จเราได้เลือด เอ่อเมลอนหรือว่าแตงโม เมลอนผมไม่ชอบแตงโม คนกินแตงโมน่ะไม่มีทางเป็นคนดีได้หรอก ได้ของฮิวมาแล้วแบบนี้สบายหน่อย ถ้าไม่มีฮิวเลือดนี่แม่งลำบากจัดจัดอันนี้มันชั้นสิบแล้วด้วย มันจะแบบใกล้สู้แล้วโอเคผมว่าตานี้น่าจะผ่านแล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะไปอยู่ลีกไหน อันนี้คือทุกครั้งที่โจมตีนักดาบลดเกราะของศัตรูห้าสิบหน่วยเป็นระยะเวลาห้าวิ เอาดิครับ ของดีขนาดนี้ ใครจะไม่เอาล่ะครับ กองทัพเราหิวโหยทำ damage เบาจัด แต่ก็ยังแรงโคตรโคตรอยู่ดี ซื้อคนไปอีกสองคน แล้วก็ ถือปืน เดี๋ยวนะ ทำไมคนนี้มันไม่มีอาวุธแล้วมันเลเวลสามได้ยังไงน้อง น้องไม่มีอาวุธแล้วน้องมายืนอยู่ตรงนี้ ไม่ตายได้ยังไงวะ What the fuck นี่ เอาดาบใหญ่ไปเลยน้องเลเวลสี่ ได้เวลาสู้แล้ว มันต้องมีห้าสิบบาท เงินไม่น่าพอ ไม่รู้ว่าสู้ไฟนี้แล้วได้เงินใหม่ป่ะน่าจะได้มาอีกนิดนึง ลุย ยิงมัน โอ้โห damage โคตรแรง ปับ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  มันโมโหแล้ว ยิงเข้าไปปับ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 บีบีบีปับปับปับ รัวรัวยิงรัวรัวยิงรัวรัว ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่บอสอ่ะ ผมบอกเลยล่วงหมด โอเคจัดทัพครั้งสุดท้ายนักดาบอะไปยืนข้างหน้าเลย อ่ะปืนสิบห้าบาทเนี่ย อันสุดท้าย ที่จะใช้ได้ ไปไอ้หนุ่ม ลุย ทำไมอะเราอยู่อันดับสามแล้วทำไมมันต้องมาสู้กับอันดับยี่สิบเจ็ดอีกรอบไอ้อันดับยี่สิบเจ็ดนี่มันจะสู้กับผมได้เหรอดูดิโอ้ ผมยิงงืนงืนงืด แม่งก็ร่วงหมด ขอโทษทีไหวน้อง <laughs> คำ monster มาดิไอ้มีตัว tank มี fighter มีอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหไปมาโหดจังวะ ไอชิบหายผมยิงแนวหน้าเขาไม่เข้าเลยโอ้โห แม่งอย่างโหด สายยิงมึงเอ้ยเอ้ยนี่นี่ยังพอไหวอยู่ คือยิงแนวหน้าแตกอ่ะก็สบาย นี่ทำไมผมว่ายิงแนวหน้าแตกปกติทำไมตัวนั้นผมยิงแนวหน้าไม่แตกวะ ไอ้คำ monster ผมสู้มันไม่ได้ นี่คือเล่นนักเวท กับตัวฮิวเหรอ ไม่ไหวหรอก โหแพ้คำ monster อ๋อถ้าสมมุติว่าเราได้อันดับน้อยกว่าเดิมมันก็คือนับอันดับเก่าที่เป็นอันดับสูงกว่า ไปเล่นเกมอื่นต่อดีกว่าเกมนี้เพลินและวันนี้